คนไทยขี้เกียจเลือกงาน งานหนักก็ไม่เอา งานเบาก็ไม่สู้ มีงานเยอะแต่คนไทยรักความสบาย พอเป็นหนี้เป็นสินก็ลักลอบไปทำงานต่างประเทศ พอหนี้สินมากขึ้น ก็โทษโน่นโทษนี่ ไม่รู้จักโทษตัวเอง สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะก็พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ้า เออนานแล้วเนาะที่ไม่ได้คุยเรื่องเขมรเลยเนาะนะคะ ทีเนี้ยก็เลยผ่านไปผ่านมาก็เลยไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งของช่องอ่าน้องยุสาวลาวใต้เนาะนะคะ ก็เลยไปสะดุดเอาตรงที่ว่าคอมเมนต์เขมรคอมเมนต์นี้ก็เลยขอหยิบมาใช้สักนิดหนึ่งเนาะนะคะ อืม เพราะว่าเขาว่าให้คนไทยเราเนาะนะคะ ก็ประเทศไทยเราเนี่ย การที่คนต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะเนาะก็จะมาทำอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของชาวไทยเราน่ะไม่ได้ เพราะว่าเราสงวนไว้ให้กับคนไทยเรา ชาวต่างชาติน่ะถ้าคุณเข้ามาทำงาน คุณก็มาทำงานได้เป็นแค่แรงงาน แต่คุณจะมาสร้างกิจการในประเทศไทยโดยที่ ตามใจชอบของตัวเองน่ะไม่ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยก็มีหนุ่มเขมรนั่นน่ะ เขาออกมาบอกว่า เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วขึ้นคอมเมนต์ให้ดูตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เขาว่าให้คนไทยนะคะ เขาบอกว่า ต่อให้สงวนอีกร้อยงานประเทศไทยก็ไม่ไปไหนหรอกนะคะ เพราะคนไทยอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะอยากรวยแต่ไม่อยากออกแรงนะคะ ถ้าไม่เลือกงาน งานหนักก็เอางานเบาก็สู้ ประเทศไทยมีงานเพียงพอนะคะสำหรับคนไทยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปลักลอบไปทำงานต่างประเทศหรอก แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นขี้เกียจจนเป็นหนี้เป็นสินก็โทษโน่นโทษนี่ทั่วไปโดยไม่คิดข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะ นี่เลยในคอมเมนต์ที่ให้ดูนี่เลยเนาะนะคะ นี่แหละเนาะ แล้วทีเนี้ยคนไทยเราจะว่าอย่างไรล่ะคะ ในเมื่อเขมรเขามาว่าคนไทยเราขี้เกียจงานหนักก็ไม่เอางานเบาก็ไม่สู้งานมีเยอะแยะ แต่ไม่ชอบที่จะทำงานนะคะ ทีเนี้ยก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าคนไทยเราขี้เกียจ ถ้าคนไทยเราขี้เกียจจริงเนี่ย ประเทศไทยเราจะเจริญทุกวันนี้ไหม คนไทยเราเนี่ยทำงานทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประเทศได้เจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ อย่าลืมว่าถ้าคนไทยขี้เกียจเศรษฐกิจก็จะไม่เจริญก็จะไม่เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะคนไทยเราเป็นผู้ ทำงานโดยการใช้ความคิดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คนไทยเราอ่ะ ชอบเก็บสมบัตินะคะคนไทยเรามีรถมีบ้านมีที่ดินนะคะมี กิจกรรมมากมายที่จะ จ้างคนต่างชาติมาทำงานให้กับเราเองโดยที่เราไม่ต้องทำงานเองนะคะนั่นคือคนไทยเราเป็นส่วนใหญ่และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าคนไทยเราเนี่ย จะทำงานโดยใช้ความคิดซะมากกว่านะคะหนึ่งใช้ความคิดก็คือหนึ่ง เราสร้างกิจการอะไรก็ได้ออกมาเป็นกิจการหนึ่งของเราเองเราไม่ต้องทำงานเองนะคะเรา หาคนต่างชาตินี่แหละหรือว่าคนงานอื่นๆเข้ามาทำงานแทนเรานะคะนั่นจึงคนเขมรหรือว่าคนพม่าคนลาวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเขาถึงได้มีงานทำไงในประเทศไทยเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยอ่ะไม่จำเป็นต้องลงมือเองนะคะใช้ความคิดนะคะแล้วให้คนอื่นมาทำแทนเราเองได้พวกเขาถึงได้มีงานทำกันไงล่ะนะคะอย่าคิดว่างานที่สงวนไว้เนี่ย คนไทยจะไม่ทำแล้วคนไทยจะ คอยเอาไว้ เก็บเอาไว้เพื่อตัวเองโดยที่ไม่ให้คนอื่นมาทำ จริงๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนไทยเนี่ยเอาจริงเอาจังขึ้นมานะคนต่างด้าวหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นะคะก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรระวังคำพูดด้วยนะคะเพราะว่า คำพูดที่เธอพูดออกไปเนี่ยมันจะกลับไปหาตัวเธอเองเนาะนะคะการที่มาอยู่บ้านเมืองเขาแล้วยังมาดูถูกประเทศเขาเนี่ยเธอคิดว่า ลองคิดกลับกันดูซิว่าถ้าเกิดว่าเขาว่าให้พวกเธอกันอย่างนี้บ้างนะพวกเธอจะคิดอย่างไรคิดกลับกันดูเนาะนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่คนไทยอ่ะเป็นหนี้เป็นสินลักลอบไปทำงานต่างประเทศเพราะอะไรที่ต้องไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าคนประเทศไหนๆก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำงานต่างประเทศได้เงินเดือนดีกว่าประเทศของเราเองนะคะ แล้วใครเขาจะ ไม่ไปล่ะคะ แล้วเขมรคนนี้ก็เหมือนกันชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าประเทศของเขาเองมีเงินเดือนที่ดีมีงานทำที่ดีทำเขาจะหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยทำไมนะคะไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่าไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวถ้าเกิดว่าบ้านเมืองของตัวเองมีงานทำที่ดีมีเงินเดือนพอกินพอใช้จำเป็นอะไรที่จะต้องไปทำงานที่บ้านอื่นเมืองอื่นก็เหมือนกันคนไทยเราเงินเดือนเมืองไทยเราหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าหมื่นหกนะคะสองหมื่นบาทแต่ถ้าเราไปทำงานที่ต่างประเทศ เราได้เงินเดือนห้าหกหมื่นบาทเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะคะมันต่างกันเท่าไหร่คนทุกคนดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไป สู่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและครอบครัว คนที่เข้ามาในทำงานประเทศไทยของเราหลายๆชาตินั้นก็เช่นเดียวกันนะคะก็พยายามที่จะดีดตัวเองขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้จมปักอยู่กับเดิม แล้วก็จะมีรายได้มากกว่าที่เรามีความเป็นอยู่ในบ้านเมืองของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยอย่าลืมนะว่าถ้าเราเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยทุกคนก็จะต้องขนขวายเพื่อตัวเองแล้วคนที่มาล่ะเป็นหนี้เป็นสินเขาไหมเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเป็นกันแทบทุกประเทศไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคะคนไทยเป็นหนี้เป็นสินเพื่อครอบครัวเพื่อพี่น้องจริงอยู่จะไม่บอกว่าไม่มีใครไม่มีหนี้สินนะคะแต่คนที่พูดนั่นน่ะก็อย่าคิดสิว่าตัวเองอ่ะไม่มีหนี้สินเพราะถ้าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีแล้วจะกระเด็นมาอยู่ประเทศไทยทำไมทำไมไม่อยู่ประเทศบ้านของตัวเองเนาะนะคะแล้วจะมาบอกว่าคนไทยขี้เกียจงานหนักก็ไม่เอางานเบาไม่สู้งานโน่นนี่ไปอย่าลืมนะว่าประเทศไทยเจริญมาได้ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะความคิดของคนไทยทั้งนั้นนะคะและการบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองไปอย่างก้าวกระโดดทุกวันนี้นั่นก็คือมันสมองของไทยเราทั้งนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเราทำงานด้วยสองมือของเราเองมันสมองของคนไทยมีไว้เพื่อที่จะพัฒนาประเทศเพื่อที่จะให้ประเทศก้าวออกไปสู่นานาอารยประเทศจึงจำเป็นที่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวมาทำงานให้กับคนไทยแล้วคนต่างด้าวเหล่านั้นน่ะเขาถึงได้มีงานทำไงล่ะถ้าเกิดว่าคนไทยต้องทำเองลงมือเองแล้วพวกคุณล่ะจะมีงานทำไหมจะมีเงินเดือนได้อย่างทุกวันนี้ไหมคุณจะมีเงินส่งกลับบ้านพวกคุณเองอย่างที่เป็นอยู่ไหมนะคะถ้าคนไทยขี้เกียจจริงอย่าคิดนะคะว่าการที่ออกมาพูดแบบนี้แล้วน่ะคนไทยจะบอกว่าอู้ฉันสำนึกนะฉันควรจะทำงานด้วยตัวของฉันเองแต่คนต่างชาติจะได้ไม่ไม่ไม่ได้มาว่าเราอย่างนี้มันเป็นคำพูดที่ด่าตัวเองนะคะมันเป็นคำพูดที่ด่าตัวเองเพราะอะไรเพราะถ้าคุณดีถ้าคุณคิดได้ดีอย่างที่คุณพูดเนี่ยคุณแทนที่จะพัฒนาประเทศตัวเองสิแทนที่จะอยู่ประเทศตัวเองและพัฒนาประเทศตัวเองงานบ้านตัวเองก็มีทำทำไมไม่ทำนะคะหนีมาบ้านอื่นเมืองอื่นเขาทำไมแล้วคิดดูสิว่าถ้าเขาไม่มีปัญญาทำงานของเขาเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพวกคุณจะได้มาอยู่ประเทศบ้านเขาเมืองเขาอย่างนี้ไหมแล้วมาทำงานบ้านเขาเมืองเขาได้เงินจากบ้านเมืองเขาอย่างนี้หรือเปล่าเนาะคิดดูให้ดีนะคะเอาเอาไปคิดเป็นบทเรียนนะคะกับคำพูดที่พูดออกมาว่าคนไทยขี้เกียจคนไทยหนักไม่เอาเบาไม่สู้งานที่สงวนเอาไว้เนี่ยเป็นของคนไทยเพราะฉะนั้นคนต่างชาติไม่มีสิทธิ์ค่ะคลิปเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะคลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ